เร็วๆหน่อยสิ ชักช้าหยุดได้ จะเป็นนักเรียนใหม่เลยเนี่ย เธอแหละ โอ้ย ใครอะ ไปนั่งที่คนอื่นเขาไม่ได้ ที่นายอยู่ด้านหลังน่ะ และอีกอย่าง อีกนิด เฮ้ย โอ้ยอยากนอนชะมัด แต่ว่าก็นะ เฮ้ย นอนก็ได้ เด็กใหม่ใช่ไหมล่ะ อะฉุงฉุงฉุง โอ้ยกดผิดอีกแล้ว อยากส่งข้อความไป ไปหาห้องน้ำเข้าดีกว่าโอ๊ยปวดไม่ไหวแล้ว ชืชึบ ฮึบ อืมเรียบร้อย ไปดีกว่า เจ็บคอใช่ไหม หมายถึงชีวิตจริงโคตรเจ็บคอเลย <coughs> อุ้ยอันนี้ไม่เกี่ยว มามาเลย อะไร อย่าให้เขาจับได้ว่าเราเป็นแฟนกัน เข้าใจไหม จ้า ตอบจ้าไม่ได้ ลืม ลืมอาหารกลางวัน อ๋อตรงนี้มีนี่ ตรงนี้มีบ้างไหม หิวน้ำอ่ะ หิวน้ำ ซื้อน้ำมาหน่อยละกัน เฮ้ยแกนั่นใครนั่นใครอ่ะนั่นใครอ่ะ สงสัยจะเป็นเด็กใหม่นะ เห็นได้ข่าวว่ามาก่อนคนแรกเลย หิวน้ำชูมอส กินโค้กดีกว่า อ่ะนักเรียนโอ้โหครูรีบบอกเลยนะ วันนี้ครูอยากจะบอกว่ามีนักเรียนใหม่มา ฮะ นักเรียนใหม่ชื่ออายาโนะอยู่ตรงนั้นแล้วก็ อามาโนะอยู่ตรงนั้นนะ ครูไม่ให้ออกมาแล้วครูได้ไม่สอน ไป อ้าวแล้ว ครูยืน อ่ะข้อนี้ตอบอะไร ตอบห้าค่ะ ผิดตอบสาม ไปตอบสามได้ไงอ่ะครูก็สาม ก็สามบวกสองอ่ะเอ้า มองไงเป็นบวกอ่ะ มองเป็นลบ มองไงเป็นบวก เนี่ยมันต้องได้สามดิก็บวกไป สาม สาม แล้วก็ห้า สาม แล้วก็ห้าแล้วก็หก ก็ได้หกดิ แต่ครูบอกว่าเมื่อกี้ได้สามก็เอาสามบวกสามดิ มันได้หก จำเอาไว้ ค่ะค่ะค่ะหนูเชื่อจารย์ก็ได้ จารย์สอนผิดหรือเปล่าคะ จะผิดอะไรอายาโนะเธอเป็นเด็กใหม่นะ มาหนูสอนเอง ถ้าเก่งมากก็มาสอนเลย ฉันสอนเองได้ เพราะฉะนั้นจารย์อยู่นิ่งๆนะคะ ตามหนูมาอาจารย์ เอาตามไปทำไมอ่ะ จารย์บอกให้หนูสอนไม่ใช่เหรอ ฉันก็รออยู่ด้านนอกนะคะ อ่ะทุกคนข้อนี้ตอบได้ห้านะ อย่าไปฟังอาจารย์มันมากเลย ขอบคุณมาเด็กใหม่ ข้อนี้ล่ะ ตอบ ตอบสาม ไม่ใช่หนึ่งบวกหนึ่งได้สองนะ อ๋อขอบคุณมากเลยนะอายาโนะ ฉันว่านะเอาไปให้ครูสอน ดีกว่า เดี๋ยวครูจะโง่เกินไป โอ้โห เด็กใหม่ลองดีมาก ครูกลับไปสอนนะคะ บ๊ายบาย ครูกลับไปสอนเถอะนะคะ อืม ครูสอนมั่วไปหมดเลย เปิดหน้าที่หกสิบสาม โอ้โห ไอ้ไอ้นุ่มมันนี่มันเก่งจริงเลย เก่งของแท้เลย ถ้าจำไม่ผิด เฮ้ย จำได้แล้วอายาโนลูกผอดีหว่า โอ้โห ถือว่าฉลาดมาก แล้วก็เด็กใหม่อีกคนนึงก็ลูกผอดีหว่า เป็นพี่น้องกันหรือว่าอะไรกันวะ เด็กใหม่อีกคนไม่ได้เป็นอะไรเลย เป็นแค่เด็กธรรมดานะ อืม อืม ให้ตายเถอะ สอนจบก็ดีละ อ่ะนักเรียนวันนี้ <coughs> อ่ะนักเรียนวันนี้เนาะ ครูจะมาสอนเรื่อง การเรียนที่ดี เป็นประชาชนที่ดีนะนักเรียน เราก็ต้องเริ่มจากการไปต่อยหน้าคนก่อนนะนักเรียน ครูสอนผิดเปล่าครับ ครูจะสอนผิดได้ไงครูอยู่มาห้าร้อยปีแล้ว ไอเด็ก ไอเด็กก็พูด ไม่เชื่อหรอกครูโกหกแน่ๆเลยแก ฉันก็ว่างั้น ครูอยู่มาหลายร้อยหลายปีละครูจะสอนผิดได้ไง แต่ผมว่าครูสอนผิดจริงๆนะครับ